ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวของ หงส์หิน หงส์หินเป็นคร่าวซอที่ถูกประพันธ์ขึ้นในดินแดนล้านนา อันว่าเรื่องหงส์หินนี้ไม่ทราบความเป็นมาว่าได้นำเนื้อหามาจากคัมภีร์ทางศาสนาเล่มใดแต่คร่าวซอฉบับที่แพร่หลายมากที่สุดถูกแต่งขึ้นโดยพระยาโลมานิสัยซึ่งเป็นชาวจังหวัดเชียงราย ที่ได้เข้ารับราชการในราชสำนักลำปางโดยได้ประพันธ์ขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และภายหลังก็ได้ถูกใช้เป็นต้นแบบคร่าวซอของเจ้าสุริวงศ์ซึ่งนิพนธ์ขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นมาจากการที่นางวิมาลามเหสีของพระเจ้าปุรันตปะกษัตริย์แห่งกรุงพาราณสีได้ถูกขับออกจากเมืองเนื่องจากถูกเหล่ามเหสีรองทั้งหกใส่ร้ายป้ายผิดโดยแอบเอาลูกสุนัขมาสับเปลี่ยนกับโอรสของนางภายหลังที่คลอดออกมาแล้ว นางวิมาลาจึงได้โซซัสโซเซพเนจรมาพักอาศัยอยู่ในบ้านของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคู่หนึ่งส่วนโอรสของนางนั้นพระอินทร์ได้นำไปชุบเลี้ยงไว้บนสวงสวรรค์ เมื่อเติบโตขึ้นองค์อินทร์ก็เนรมิตหินคำก้อนหนึ่งให้เป็นหงส์พาพระโอรสมาอยู่กับนางวิมาลาผู้เป็นมารดา นางวิมาลาจึงได้ตั้งชื่อให้โอรสนั้นว่า เจ้าทุกขตะขัตติวงศ์ อยู่มาวันหนึ่งกุมารของเหล่ามเหสีรองทั้งหกก็ได้จัดการละเล่นสะบ้าทองคำกันขึ้น เจ้าทุกขตะขัตติวงศ์ก็ออกมาเล่นกับเขาด้วยเหมือนกันแล้วก็เกิดชนะได้ลูกสะบ้าทองคำนั้นกลับบ้านไป แถมขากลับออกจากเมืองยังสามารถปราบยักษ์ที่มาคอยดักจับผู้คนชาวเมืองกินเป็นอาหารได้เสียด้วย ฝ่ายเหล่ากุมารทั้งหกเมื่อทราบข่าวนี้ก็ไปบอกความกับพระเจ้าปุรันตปะว่าพวกตนนั้นสามารถสังหารยักษ์ลงได้ แต่พระเจ้าปุรันตปะทรงไม่เชื่อเพราะผู้ที่จะสามารถปราบยักษ์ได้นั้นจะต้องเป็นพระโพธิสัตว์เท่านั้น พระเจ้าปุรันตปะจึงทรงให้ กุมารทั้งหกออกไปติดตามหาพระอัยยิกาของตนที่ถูกเหล่าผีดิบจับตัวไปเมื่อนานมาแล้วเพื่อเป็นการพิสูจน์ กุมารทั้งหกก็ได้ไปขอร้องให้เจ้าทุกขตะขติวงศ์มาช่วยพวกตนตามหาพระอัยยิกา เจ้าทุกขตะขติวงศ์ก็ให้เหล่ากุมารทั้งหกและกองทัพรอกันอยู่ที่ชายฝั่งแม่น้ำส่วนตัวเองนั้นก็ได้ขี่หงส์ออกติดตามหาพระอัยยิกาไปเพียงลำพัง เจ้าทุกขตะขติวงศ์ได้เดินทางมาจนถึงเมืองยักษ์สามเมือง และในแต่ละเมืองก็ได้ธิดาของเมืองเมืองนั้นมาเป็นชายา แหมช่างเป็นหนุ่มเนื้อหอมเสียจริงๆ หลังจากนั้นเจ้าทุกขตะขติวงศ์ก็ได้เข้าไปหาพระอัยยิกาที่เมืองของพวกผีดิบ ซึ่งในขณะนั้นเหล่าผีดิบทั้งหลายไม่ได้อยู่ในเมืองเลยสักตัวหนึ่ง และเมื่อพาพระอัยยิกาออกจากเมืองมานั้น พวกผีดิบต่างก็รู้ตัวและก็พากันขับไล่ตามมา แต่เจ้าทุกขตะขติวงศ์ก็สามารถพาพระอัยยิกาหลบหนีการติดตามนั้นมาได้อย่างฉิวเฉียด ในขากลับเมืองเจ้าทุกขตะขติวงศ์ก็ได้ให้ชายาทั้งสามของตนเองรออยู่ที่ริมฝั่งน้ำแห่งหนึ่ง โดยตนจะพาพระอัยยิกานั้นไปส่งในเมืองก่อน เมื่อทางฝ่ายหกโอรสของเหล่ามเหสีรองเห็นเจ้าทุกขตะขติวงศ์สามารถพาพระอัยยิกากลับมาได้เป็นผลสำเร็จดังนั้น ก็รุมกันเข้ามาทำร้ายเจ้าทุกขตะขติวงศ์จนตาย แล้วก็พาพระอัยยิกากลับเข้าเมืองไปรับความดีความชอบแทน หลังจากที่โอรสทั้งหกได้พาพระอัยยิกากลับเข้าเมืองไปแล้ว พระอินทร์ก็เสด็จลงมาช่วยชุบชีวิตของเจ้าทุกขตะขติวงศ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้จบลงแบบ happy ending ของฝ่ายโอรสทั้งหกหรอกนะครับ เพราะเมื่อพระเจ้าปุรันตปะได้ทรงทราบจากพระอัยยิกาว่าผู้ที่ช่วยเหลือพระองค์นั้นก็คือเจ้าทุกขตะขติวงศ์นั่นเอง และเมื่อเจ้าทุกขตะขติวงศ์ผู้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองในเมือง พระเจ้าปุรันตปะก็ได้ทรงซักถามไต่ความจนทรงทราบความจริงที่เป็นไปทั้งหมด จนรู้แจ้งแถลงไขทุกประการแล้ว ก็ทรงมีรับสั่งให้นำโอรสผู้ชั่วช้าทั้งหกรวมทั้งเหล่าชายารองรองทั้งหลายผู้เป็นมารดาไปประหารชีวิตทั้งหมด จากนั้นจึงทรงให้แต่งขบวนไปรับเอาตัวนางวิมาลารวมทั้งพ่อเฒ่าและแม่เฒ่ามาเสวยสุขกันในวังอย่างพร้อมหน้าสืบมา และเรื่องราวในคร่าวซอเรื่องหงส์หินก็เป็นเช่นนี้แลเอ่ย